เอาละครับท่านผู้ชม แล้ววันนี้ก็เป็นทีมที่โคตรจะตึง ผมไม่รู้ว่ามันจะทำเพื่ออะไรนะก็ทำทำไมนะครับ ก็คือไม่จะติดบอร์ดกันอีกหรือเปล่า <laughs> ระหว่างอิจิโกะเพื่อนรักกับไอเซนนะครับที่เป็นคู่ปรุงคู่ปรับตลอดกาลแน่นอนว่ามีอิจิโกะกับไอเซนประมาณ ไม่ได้32เฮ้ยแย่มีคนหายไป และตอนนี้กูแสบตาโคตรๆขนาดปรับภาพแบบกราฟิกโคตรกากนะครับเอ้ยหายไปไหนคนนึงวะ โอ้โอเคมาแล้ว และตอนนี้เขาก็มากันแล้วครับผมมีกันบอกว่าโอบิโตะกันต้นนะฮะและใครเอาโอบิโตะไปวะ ค่าวางที่แสนโคตรถูกก็เข้าไปเลย เอาละครับท่านผู้ชมรอบนี้ ตึงแน่ถ้าไม่ตึงเนี่ยเอาตีนมานวดหน้าผมได้เลยนะครับแต่อย่านวดตอนนี้แล้วกันนะกันหรือเปล่า หรือว่าเขายังไม่โหลด เฮ้ยไอ้ไม่เลี้ยวดัดกันต้นไอ้เซ็ตโอ้โหแม่งกันที่แม่งแสบตาเลยจี้และตอนนี้นะครับเขาใช้เมเลียวดูดในการตันการต้นกันนะครับผมบอกคำว่าแสบตาสัตว์ เฮ้ยปั๊มเงินกันดิ และตอนนี้ในเว็บที่ 25 เราอยู่ในท่ามกลางแสงอันแสบตา เฮ้ยนี่มันก้อนขี้หมาหรือเปล่าวะเหลืองชิบหายเลยตอนเนี้ยและตอนนี้ เราก็ไม่เห็นที่อะไรเลย ก็แม่งเหลืองทั้งหน้าจอเลยตอนเนี้ยโอ้โหแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งและข้างหลังนั้น เขาก็ทำการวางไอเซนกันแล้วแบบเรียงหน้ากระดานโอ้คำรามแป๊บหนึ่งเบาก่อน <laughs> เดี๋ยวจะระเบิดไอเซน และนี่ก็คือการเรียงไอเซนทั้งหมด32ตัวแบบบึ้มๆแล้วอิจิโกะกูวางตรงไหนวะ เอาละครับท่านผู้ชมแล้วก็เรียงไปตามกับเขาเนี่ยนะฮะโอ้โห คำรามครับผมคำราม เอาดิ เย่เอาอิจิโกะมาแล้วก็เอาวางเอาวาง <laughs> เอาวางดิครับและตอนนี้อิจิโกะไอเซนก็เรียงกันหน้ากระดานเรียงเป็ดทั้งหมด32ตัว32 33 34 35 36ตัวครับผมท่านผู้ชมฮะ บอกคำเดียวว่าแม่งตึงสัตว์แน่นอนกูตีไม่ถึงกันตรงเนี้ย ต้องเรียงกันอย่างสวยงามอย่างนี้เลยนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่เรียงกันอย่างนี้เลย นี่เรียง เบิ่มเบิ่มนี่ครับเรียงกันอย่างนี้เลยฮะ และขอแบบแทรกๆข้างหน้านี่หน่อยได้ไหม ตันแล้วเหรอ8ตัวแล้วเหรอวะเนี่ย ตอนนี้ครับผมวางไอเซนนะครับครบ8ตัวเรียบร้อยแล้วก็จะปั้นอิจิโกะก่อนนะครับ ให้ทำการอัพอิจิโกะให้แม่งตันไปเลยไอ้เหี้ยแต่กูไม่มีตังค์ตอนเนี้ย <laughs> ต้องรออีกกี่ wave วะเนี่ยและตอนนี้อิจิโกะของเรานะครับก็ full LE ครับผมก็นั่นแหละฮะ อีกกี่ wave ฟะให้ตายเถอะเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย
เอ้ยยากเจี๊ยเลย คุณเคยประสบปัญหานี่หรือไม่ เวลาฟาร์มมันแสนโหดร้าย คนกวนก็เยอะฟาร์มก็ยากแบบนี้ทำยังไงดีครับ เล่นจนตูดเปื่อยหมดแล้ว กว่าจะเวล 2,400 พระเจ้า ผมจะไม่เป็นลิสีดวงแตกคาตูดก่อนละครับเนี่ย
เราขอแนะนำเพจช็อปฟาร์ม
คุณจะหมดปัญหาเรื่องการฟาร์มยากอีกต่อไป โดยคุณไม่ต้องฟาร์ม เอาตังค์มาซื้อไอดีไก่ตันเอา
ไก่ตัน Blox Fruits
เออ 70% โคตรถูกอยากบอกต่อ เฮ้ย บ้ากันนะยังมีกิจกรรมแจกฉลอง 17,000 ไลค์มูลค่า 10,000 Robux จำนวน3รางวัลจำกัดนะจ๊ะ อ่านรายละเอียดให้ดีนะบริการกดผลปีศาจ map Blox Fruits บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกด game pass map King Legacy บริการกดผลปีศาจ King Legacy และบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับเพจนี้ ไปดูที่หน้าเพจและจัดแบบจุกๆกันได้เลย ว้าวลดแบบจัดเต็มเฮ้ย rate 7เลยเนี่ย อย่าลืมของแถม 10,000 Robux กันด้วยนะจ๊ะ จุกๆ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลย
บินครับผมก็เข้ามาอีกรอบนะ <laughs> เฮ้ย อีกรอบตอนนี้นะครับก็รวมตัวเป็นที่เรียบร้อยนะฮะกับ ID บิน1 ID นะครับผมที่สำคัญเลยก็คือลงเหมือนเดิมนะฮะเข้าไปเหมือนเดิมงัดเหมือนเดิมเมื่อกี้กี่เว็บวะกูก็ไม่ได้ดูเหมือนเดิมก็นั่นแหละครับ สตาร์ทแบบด่วนจี แล้วเราก็ต้องมาฟาร์มเงินกันเหมือนเดิมอีกแล้ว ระหว่างไอเซนนะครับต้องมาวางเรียงหน้ากระดานแบบสวยงามเหมือนเดิมแล้วก็ทำทุกอย่าง ให้เหมือนเดิม ใช่แล้วนะครับ เราก็ตัดไปช่วงเหมือนเดิมทุกอย่างเลยแล้วกันนะครับ
2,000 years later.
เอาเลยครับท่านผู้ชมและตอนนี้เราก็ตัดเข้ามาใน wave ที่ 60 และก็พร้อมหน้าพร้อมตากันหมดแล้วระหว่างอิจิโกะและไอเซนและก็มีม็อบยืนตัวหนึ่งนะครับ <laughs> สรุปมึงเอาโคตรมหาทีมตัวตึงมาหมดเลยนี่หว่าแต่เราจะเน้นเป็นอิจิโกะทั้ง4ตัว แล้วก็ไอเซนจัง แน่นอนนะครับถ้าโดน buff อุราฮาระไปแล้วเนี่ย damage ของเขาจะขนาดไหนกันพึ่มและนี่ก็คืออิจิโกะ ด้วย damage 86.3 ล้านก็คือ damage 86 ล้านนะครับผมตี 8 วิเป็นเส้นแบบนี้เลยระหว่างฟาดเทสกะเซนโชส่วน skill กดที่กลายร่างของเขา เราจะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะครับเพราะกลายร่างไปแล้วเนี่ยแล้วก็เพิ่ม เขาแม่งตีแอร์ได้อย่างเดียว ใช่เขาจะเล็งแค่แอร์อย่างเดียวเท่านั้นเราก็เลยทำการที่เปลี่ยนร่างคืนก่อนนะครับ เยื่อฟริ้งอันนี้ร่างนี้คือแบบตึงแล้วตึงจัดแล้ว บัฟไปก่อนปึ้มและส่วน ไอเซนนะครับคู่ปรับตลอดกวนของเขาก็จะมี damage อยู่ที่ 10.7 ล้านก็คือ damage 10 ล้านนะครับตี 8 วิและระยะ 128 คือ อิจิโกะนะครับวางได้ตัวเดียวนะครับแต่ไอเซนเนี่ยคือเราจะวางทั้งหมด 8 ตัวครับผม เบิ่มปะล่ะแล้วก็มีด่างๆอย่าง โอบิโตะด้วยนะฮะ <laughs> แล้วก็มีตัดเลือดสัตว์นี่มหาทีมติดบอร์ดอีกแล้วเหรอเดี๋ยวเรามาติดตามดูหลังเกมกันนะครับว่าทีมนี้จะตึงขนาดไหนระหว่างตัวนำทีม damage อย่างอิจิโกะและไอเซนทั้งหมด32ตัวรวมกับอิจิโกะที่มี1 2 3 4ตัว32กลายเป็น33 34 35 36ตัวแบบโคตรตึงเดี๋ยวจัดกูต้องนับนิ้วด้วยวะเนี่ย เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เลือดมอน มันแค่น้ำจิ้มเฉยๆนะฮะเลือดมอนน้ำจิ้มอยู่เชี่ยมาแบบเป็นวงแล้วว่ะ มาเป็นวงใน wave ที่71นะครับเราจะ buff ฟื้น damage ไปเรื่อยๆก่อนนะครับท่านผู้ชมฮะเรามาดูกันว่า เราจะไปได้กี่ wave แบบคาดจึงลองเดากันคร่าวๆเลยนะฮะว่ากี่ wave เดากันมาได้เลยนะนั้นๆ วัด หลุดอีกแล้วไอ้เหี้ยสรุปแล้วนะครับท่านผู้ชมมีคนหลุดอีกแล้วเราจะไม่ยอมเสียเวลากับคนหลุดอีกแล้วเราจะทำการลดจำนวนประชากรลงถึง8ตัวและ ก็ลงจริงๆนะครับ ฟักคูณ3ด้วยและเราไม่สามารถกดคูณ3ออกไปได้ด้วยนะฮะเพราะว่า <laughs> คนหลุดนั้น นะครับใช้คูณ3ไม่ใช่แล้วก็ซ้อนกันเป็นเห็บหมัดแบบนี้กู จะบัฟยังไง ตอนนี้ครับทีมพังนะครับผมทีมเกิดอาการพังพินาศนะครับสันตโล <laughs> แล้วคูณ3ออกไงวะ ไอ้สัสเอาคูณ3ออกไม่ได้ไอ้คนที่หลุดไปมันคือคนที่กดคูณ3นะครับผมก็ขออนุญาตปิด Animation Effect ออกไปก่อนเพื่อทำการ buff แบบต่อเนื่องเพราะว่าไม่มีทางที่จะเอาคูณ3แม่งออกไปได้ <laughs> ทุกต้อง buff คูณ3อย่างนี้จนกว่าชีวิตจะหาไม่อย่างนั้นเลย บ้าไปแล้ว สุดตึง ตึงจริงๆนี่ buff ไปเลยนะครับไม่มีทางที่จะเอาคูณ3ออกไปได้จิ้งจกถึงกระทักกันเลยทีเดียวเรามาดูกันนะครับผมว่าทีมเหลือแค่นี้จะตึงขนาดไหนลาก่อนนะตืดๆที่ กดคูณ3ทิ้งไว้ให้นะครับ <laughs> บอกคำเดียวว่า fuck you in sport เอาแล้วเขาทำการ auto นะครับ auto หรือเปล่านะครับ auto คูณ3เชี่ยอย่างได้ตอนนี้นะครับใน wave ที่90มาได้ไงแบบงงๆแบบโคตรตึงโดนย้อนเวลาสวนเข้าไปเบ้าหน้า เฮ้ยเราต้อง buff คูณ3จริงๆหรอวะ ปึ๊บ damage อาจจะหล่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าหล่น ไอเศษ buff ไอเซนยังไม่ตันเลย <laughs> บ้านจะแตกอยู่แล้ว ก็คือตังค์ไม่พอใช้นั่นเองนะครับ อย่าไปซีเรียสกับเงินที่ไม่มีนะครับเราซีเรียสกับตังค์ที่ไม่พอ up ดีกว่าอ้าวมันก็เหมือนกันไม่ใช่เลย ตอนนี้นะครับท่านผู้ชม damage จะทะลักทวีความรุนแรงระหว่างอิจิกุกับไอเซนทั้งหมด32ตัวแต่ไม่32ก็คือ36แต่ไม่36เอางงอะดิมันจะ36ได้ยังไงก็คนมันหลุดไปใช่ไหมเอาละครับท่านผู้ชมฮะลองโลไม่มีอีกแล้วนะครับเราจะไม่มีรออีกแล้ว และดีโอที่มาช่วยเหลือทีมของเรา ไม่รู้จะกด wave ไหนเหมือนกันตอนนี้ wave กระทันหันแล้วกันตอนนี้นะ <laughs> คูณ3ก็ออกไม่ได้ไอสัตว์ buff ลน ได้ทำการ buff ครับผมเพื่อทำการตีพวกนี้ให้ตายอย่างโหดร้ายใน wave ที่95แบบทีมพังพินาศสันตโรนะครับด้วยมหาทีมพังพินาศ เฮ้ยเมื่อไหร่จะครบทีมสักทีให้ตายเถอะ วางไปปึ๊บ buff อีกแล้วแล้วตอนนี้ไอเซนของผมแทบจะตันทั้งหมด8ตัวแล้วหรือเปล่า ลองคำหาดูก็เฮ้ยยังมี 2-3 ตัวนะครับที่ยังไม่ตันนะครับแต่ผมไม่มีตังค์ที่จะอัพมัน ประมาณนี้ก่อนแล้วก็ไป buff ต่อไอสัตว์ buff cooldown ตัวนี้ไอเหี้ยซ้อนกัน3ตัวตัวไหนวะที่ยังไม่ buff เฮ้ย เวลาฮาระนะครับซ้อนตูดกัน3ตัวครับตอนนี้ฮะ คือมองไม่เห็นว่าตัวไหน buff หรือไม่ buff โอ้ตัวนี้ buff ไปแล้วเหรอ ตัวไหนตัวที่2พินาศสันตโลแล้วนะครับน้องๆตอนนี้ครับทำการหยุดเวลา แล้วก็ย้อนเวลาแล้วก็กระทืบอย่างโหดร้ายด้วย damage ที่เขามีทั้งหมด แบบรุนแรง ใน wave ที่ 99 เลขสวยอีสปอร์ตผมก็ทำการ buff ไปอีก buff แบบ buff เบิ่มๆนะครับ buff ขั้นไปขั้นมาแล้วก็ย้อนเวลาสวนเข้าไปครับผมโอ้โหเล่นได้ไงคูณ3เล่นได้ยังไงก็คือหยุดเวลานี่คือแบบหยุดเวลาคูณ3ด้วยนะครับแบบ buff ผมก็ buff คูณ3เฮ้ย เฮียจิ้มไม่โดน ตัวอยู่ไหนวะไม่ใช่ตัวนี้ แต่ตัวที่2อ่ะตัวนี้ <laughs> ผมจะจิ้มโดนผมก็ถึงกับกระอักเลือดกันเลยทีเดียวหุ้ยมันมาตรงนี้แล้ว ผมก็ทำการ ตอกดีโอไปเลย บึ้งไอสัตว์ตอกไม่ได้มันเพิ่งกด DR ไปดีกว่าผมถึงอ้าปากค้างและกด buff อย่างเร่งด่วนและด่วนจี ใน wave ที่102แบบโคตรเบิ่มมาได้ยังไงโอ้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 บักเชียดเดี๋ยวเว้ย buff ก่อน buff ก่อนเชียดเชียดแล้วเชียดแล้วเชียดแล้ว และมหาทีมพังพินาศของเรา ก็ จบเพียงเท่านี้ ครับ พังพินาศจริง <laughs> ถ้ามันเหลือกี่ตัววะเนี่ยโอ้โหดูยับเยิน โอ้ my god.
What? What the fuck?